หลังจากที่ทำคลิปให้ชมเมื่อเช้า พอตกตอนเย็นประมาณห้าโมงครึ่ง ทดลองนำมาฉีดพ่น ปรากฏว่าเพลี้ยหนอน ก็ตายดีเหมือนกัน เดี๋ยวไปรับชมวิธีใช้น้ำหมักสูตรที่ทำให้ชมไป สวัสดีค่ะ ช่องวัลย์สวนครัว หลังจากที่เมื่อเช้าทำคลิปให้ชมไปนะคะ วิธี นำเอามาเพิ่มลงไปนะคะ ยาฉุนแล้วก็ผงพะโล้ เหล้าขาวจะได้มีความเข้มข้น พอห้าโมงครึ่งก็เลยทดลองเอานำมาใช้ เพราะว่าที่หมักไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง พอนำลงไปหมัก ก็ลองนำมาใช้ดู เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าเพลี้ยแมลงจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ก็กรองเอามาแล้วก็เอามาใส่ป๊อกกี้ไปฉีดพ่นทดลองฉีดพ่นดูนะคะ เพราะว่าจะหมักอีกประมาณสักสองวัน ก็จะกรอกใส่ขวดไว้ใช้ สูตรนี้ ก็จะใช้ ก็จะเก็บเอาไว้ใช้ได้นาน ผสมเสร็จก็นำมาฉีดพ่น เดี๋ยวมารับชมกันตอนเช้านะคะ กะหล่ำปีที่ทำคลิปให้ชมไป ที่มีเพลี้ยจำนวนมากมาเกาะอยู่ที่ต้นของกะหล่ำปี เมื่อวานนี้ก็ได้เพิ่มยาฉุนแล้วก็ผงพะโล้เหล้าขาวลงไป ให้มีความเข้มข้นในน้ำหมักที่ทำเอาไว้มาฉีดพ่น ปรากฏว่านี่นะคะ เพลี้ย ที่เกาะใบกะหล่ำปี ตอนนี้ก็ตายติดใบกะหล่ำไปเลยนะคะ นี่นะคะ แห้งตายไปแล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมารดน้ำนะคะ แต่ก็ก่อนจะรดน้ำก็เลยพามาชมก่อนนะคะ ว่าน้ำหมักที่ทำนะคะ ปรากฏว่าใช้ดีมากเลยค่ะ เพลี้ยนะคะ ที่อยู่กับกะหล่ำปี ก็แห้งตายแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะนำมาฉีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉีดติดต่อกันไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเพลี้ยจะได้หาย นี่นะคะ กะหล่ำก็จะได้เจริญเติบโตได้ พอเพลี้ยเกาะกินแบบนี้ เกาะกินน้ำเลี้ยงหมด ทำให้กะหล่ำปี ไม่โตนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะถอนทิ้งไปเลยเพื่อกำจัดออกไป แต่นี้ก็ทดลองสูตรนี้ดูก่อนนะคะ ปรากฏว่า นี่ค่ะ ตายดีมากเลยนะคะ เพลี้ยที่มา เกาะที่ใบกะหล่ำปี ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้ทำนะคะ ถ้าหากว่าปลูกผักตอนนี้ ประสบกับปัญหาเพลี้ยมาเกาะกินนะคะ ทดลองทำเลยค่ะนี่นะคะ ตายจริงค่ะ เขาร่วงลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาราดรดเขาก็อาจจะหลุดลงไป แล้วเย็นนี้ก็จะฉีดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกำจัดให้หมดเลยนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ใช้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ พอนำมาเป็นแบบเข้มข้นนะคะ ปรากฏว่าเพลี้ยที่มาเกาะกินนะคะ เขาก็มีการตายติดใบไปเลยนะคะ นี่ค่ะร่วงลงมากองแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ปลูกกะหล่ำปีหรือว่าถั่วฝักยาว ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาสูตรไหนมากำจัดเพลี้ย ทดลองทำสูตรนี้เลยค่ะ เพราะว่าการเก็บรักษาก็อยู่ได้นาน อยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้ เดี๋ยวพอครบอายุหมักนะคะ เราก็มากรองเอาน้ำกรอกใส่ขวดไว้ค่ะ เดี๋ยวครบสักอีกสองวันนะคะ ก็จะกรองออกมาไว้ใช้ เพลี้ยเย็นนี้ต้องมาฉีดอีกครั้งหนึ่ง เขาจะได้หาย พืชผักจะได้เจริญเติบโต เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยไว้แบบนี้นะคะ ก็จะกินน้ำเลี้ยงที่อยู่ในผัก เพลี้ยเป็นตัวอันตรายมากกับผักทุกชนิดที่เราปลูกนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะสำหรับสูตรกำจัดเพลี้ยสูตรนี้ วัตถุดิบก็ไปหาซื้อตามร้านค้าได้เลยค่ะ เพราะว่ายาฉุนนะคะก็มีขายอยู่ตามร้านค้าทุกร้านเลยนะคะ ที่เป็นร้านค้าแถวบ้านนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูก็มีขายนะคะ ผงพะโล้ก็ไม่แพงนะคะ ซองหนึ่งห้าบาท แล้วก็นำมาทำได้เลยค่ะ สี่ซองก็ยี่สิบบาท ส่วนยาฉุนนะคะก็ซองหนึ่งก็สิบบาทนะคะ สี่ซองก็สี่สิบบาท อาจจะแพงก็อยู่ที่เหล้าขาวนะคะ เหล้าขาวก็อาจจะแพงหน่อย แต่ว่าพอหมักแล้วนะคะ ใช้ได้นานมาก อายุเก็บก็นานเหมือนกันนะคะ เป็นปีเลยทีเดียวนะคะ ใช้แล้วก็เนี่ยนะคะ เพลี้ยแมลงตายจริงค่ะ เดี๋ยวก็เอามาฉีดอีกนะคะ เย็นนี้ จะได้ให้พืชผักนะคะ จะได้เจริญเติบโต เพราะว่าเพลี้ยเป็นตัวสำคัญเลยนะคะ มาดูดน้ำเลี้ยงออกจากผักหมด วันนี้ก็พามาชมวิธีการใช้น้ำหมักที่ทำให้ชมไปนะคะ สูตรเข้มข้นทำให้เพลี้ยแมลงตายจริงค่ะ สูตรนี้ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่มีก็ทดลองทำได้เลยนะคะ เป็นสูตรทำแบบง่ายๆเลยค่ะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เข้าไปชมได้ในคลิปที่ทำให้ชมไปค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ